ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่เปิดใจ เพราะว่าคุณนุเนี่ยมาที่สวน3 ปีก็ไม่ได้สนใจ ชวนก็ไม่สนใจ ทีเนี้ยพอ ซื้อโดรนมาแล้วผสมยาผิด ใบนี่เหลืองทั้งแปลงนะคะใบต้นจะตายอยู่แล้ว ก็มันแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ เอาอะไรมาแก้ก็ไม่ได้ ก็เลยแบบเปิดใจกับคุณนุ สั่งให้ทำอะไรก็ทำตาม สั่งให้พ่นยังไงก็ทำตาม พ่นไปพ่นมาก็ใบก็สวยงามมาก แล้วทีเนี้ยดอกไม่คิดว่าจะได้ดอก ดอกก็ออกมาแบบสวยงามมาก คือตอนนั้นคุณแม่ป่วยไม่มีเวลาที่จะมาทำสวน ก็จ้างคนงานทำโทรสั่งคุณนุพ่นทุก7 วันพ่นนอกพ่นในพ่นนอกพ่นใน ทุเรียนมีหลายรุ่นอยู่ทุกรุ่น แล้วก็ได้ผลผลิตที่แบบ ไม่คิดว่าจะอยู่ทุกรุ่นขนาดนี้ค่ะ ประทับใจมาก ก็ ใช้ดีแล้วก็อยากจะบอกต่อ เพราะว่าคือลองแล้วแล้วก็ทำแล้ว
โอเคนะครับ ของพี่หมีนะครับขยายความของพี่หมีนะครับตอนนั้นใช้ ขอขยายความของพี่หมีพี่หมีเริ่มจากใช้ยาเกินขนาดนะครับใบเหลืองใบโทรมหมดเลยแล้วก็เจอกันมา 3-4 ปีพี่หมีไม่เคยได้ใช้กันเลยแปลงอยู่ติดกันเลยกับน้องออฟใบก็ไม่ได้สวยไม่ได้ใหญ่ยาวเท่าไหร่นะครับพอแก้ปัญหาจากใบสวยใบกลับมาสวยได้เลยทันทีนะครับแค่เพียง1 เดือนนะครับปีแล้วก็ได้มา
จำนวนตันไม่รู้ค่ะรู้แต่ยอดเงิน
ร้อยกว่าต้นนี้ได้เท่าไหร่
ประมาณ110 ต้นนะคะ
110 ต้น เอานะ
ได้เงิน2.7 ล้าน
โอ้ โต๊ะต่อไปนี้เป็นแปลงใหญ่